เออคู่หูดูโอนะครับคู่นี้นะฮะ น่าจับตามองอย่างมากนะฮะ
ผู้บ่าวจะบอก
คนหนึ่งอยากเกิดเป็นชายคนหนึ่งเป็น
ก็ผู้บ่าวเพื่อนอะไรไปรีบโพกันเลย
คนหนึ่งอยากเกิดเป็นหญิงคนหนึ่งเป็นนะ
อันนี้ของรถอันนั้นของฉัน
เพราะว่าหน้าหมาอะไร
นี่ดอกกุหลาบ
หน้าม้าหน้าม้า
ถามนกละบ่
ยังไง
ถามนกละบ่
ไม่ไม่ไม่
ไปถามเขาดูค่ะไปถามเขาดูค่ะ
ต้องเงียบนะครับต้องเงียบก่อนนะฮะ มิฉะนั้น
เอาคุยพี่นกบอก
นักศึกษา
ดีนะ
จะไม่ได้ยินนะครับ
ได้เบอร์แล้วหนังเนี่ย
นะฮะ
ใจกูชอบ
ครับผมเริ่มนะครับ
เด็กเล็กไหมน้องพึ่ง
ยังฝันไม่ได้ทำเลย
น้องพึ่ง
อะไรนะ
อยู่นี่
ขยับขึ้นมาอีกก็ได้นะ
งับขึ้นมาเน่
คนไหนน้องอย่าแย่กันหลาย
คนนู้นไง
อย่าแย่กันหลายเออ
เอ้ยอย่ายิ้ม
เฮ้ย
เจ้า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 นกเอาแล้ว
ถึงแม้ว่าพวกเราจะ ไม่ชนะหรือว่าแพ้
เอาไปเลย
แต่พวกเราก็ทำดีที่สุดแล้วค่ะ
อ้า เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เอ้ยเดี๋ยวตามเสียงเลยเดี๋ยวจะมีแฮงมีแฮง
มีแฮงมีแฮง มีแฮงมีแฮง
มีแฮงมีแฮง
อะไร
เอาละ
โอเคเดี๋ยว
หัวยัง
น้ำพึ่ง
จะช่วย
ก็อยู่เลย
คิด น้ำพึ่งคิดว่าเราอยู่กันสองคนนะจ๊ะ
หัวยังมาอยู่นะสู
อาจารย์ให้คนจับให้ไหม
อาจารย์จะจับให้ไหมคะ
อ่า งงแฟนใครงงอ่ะ
อ๋อมีหำอย่าฝันนะเลย ฝันว่ามียังบ่มีว่ะ
เอาละแค่นี้ก็พอแล้ว
อย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่าเยอะ
จบไม่เข้าจังหวะคนไหม
เบื้องหน้ากรรมการก็จะน้อย
ตามันน่ารักว่ะมันคม
เออตามันหวาน
จ่องสาเลย
โอ้ยคนลุกนะ
น่ารักอ่ะ แบตก็แบตโทรศัพท์ให้มาหมดตอนนี้
ขอถ่ายได้ไหม
ถ่ายเผื่อด้วย
นกไปน้ำ
ขอคนเดียวได้ไหมอะ
เฮ้ย ทำไมวะมันคือหมาพันหนาวเหรอวะ จบ เขินเลย ไปแล้วเด้อ โอ๊ย หีบโอย เออ